อาจารย์นกกระจิบเปิดด้วยเบี้ยชอชิงสี่ อาจารย์บอลพัฒนาม้าขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอชิงสาม อาจารย์บอลปูเบี้ยงอหกไปงอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา อาจารย์บอลตั้งรับด้วยม้าเทียม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสามมาจอสี่ อาจารย์บอลปูเบี้ยชอหกไปชอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอชิงสอง อาจารย์บอลพัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอสาม อาจารย์บอลนำเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิงสอง อาจารย์บอลพัฒนาโคนขึ้นชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง อาจารย์บอลพัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นวังในครับ อาจารย์บอลนำโคนขึ้นชอช้างหก เรียกรูปหมากนี้ว่าม้าเทียมอิทธิฤทธิ์นะครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสามขึ้นมาขอสี่ อาจารย์บอลปูเบี้ยคอหกไปคอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอสามขึ้นมาคอสี่ เรียกแต้มนี้ว่าเบี้ยบ่อพรางนะครับ อาจารย์บอลตัดสินใจกินเบี้ยกลางกระดานนะครับไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์บอลนำม้าขึ้นคอหก เป็นม้ามังกรสลับขวาครับ โจมตีเบี้ยตัวนี้ของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่ม้า อาจารย์บอลหลบม้าไปที่กอห้า เพื่อคุมปีกขวาไว้ก่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมางอสาม อาจารย์บอลแปรขบวนด้วยเบี้ยคู่ริมครับ อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยกอสามมากอสี่ จังหวะนี้อาจารย์บอลยังทิ่มเบี้ยที่ตาชอสี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเรือขาด อาจารย์บอลจึงตัดสินใจทิ่มเบี้ยริมครับ เพื่อชิงความได้เปรียบเชิงเบี้ยนอกเบี้ยใน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เบี้ยในกินออกนอกครับยอมเป็นเบี้ยนอกในชัยยานะครับผม เบี้ยซ้อนริมข้างนะครับ อาจารย์บอลกินตัดเบี้ยในทำลายทรงเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน อาจารย์บอลมองเห็นว่าม้าของตนเองอยู่ริมข้าง ยังใช้งาน ไม่สะดวกนะครับ จึงถอยม้ากลับมา เตรียมปิดศึกทางด้านปีกขวาด้วยการยันเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาผูกเบี้ยไว้ครับ อาจารย์บอลยันเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้างสี่ อาจารย์บอลถอยม้ามางอแปด เข้าสู่ช่วงกลางเกมนะครับมาศึกษาการหมุนตัวหมากเพื่อโจมตีนะครับผม อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยไปที่ชอชิงหนึ่งครับ เตรียมขึ้นมาจอสามหรือชอสามนะครับ อาจารย์บอลพัฒนาม้าขึ้นชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาชอช้างสาม อาจารย์บอล ตัดสินใจนำเม็ดขึ้นไปแลก โจมตีเม็ดของอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบ ส่งเบี้ยริมขึ้นมาไล่โคน อาจารย์บอลตัดสินใจถอยโคนนะครับมาที่ยอเจ็ด จังหวะนี้ถ้าอาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดเม็ดของอาจารย์บอลจะยืนแข็งแกร่งมากนะครับ อาจารย์นกกระจิบจึงตัดสินใจกินแลกครับ อาจารย์บอลใช้ม้าฉอนะครับขึ้นไปกิน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอหนึ่งมาฉอชิงหนึ่ง อาจารย์บอลลำเลียงคนขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอหนึ่งมาชอหนึ่งประกบเป็นเรือคู่ อาจารย์บอลนำขุนขึ้นจอเจ็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโยกม้า มายอสี่ครับ ถ้าได้จังหวะดีๆจะลงมารุกคาดนะครับ อาจารย์บอลนำเรือมาป้องกันครับ และกดกินโคนนะครับแต่ว่า ยังไม่มีจังหวะที่จะใช้ม้ากินนะครับเพราะว่าขุนยังอยู่ไม่ดีนะครับติดม้าเปิดรุกนะครับ ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบจึงยังไม่กลัวว่าจะถูกม้ากินโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนให้อยู่ในที่ปลอดภัยครับ อาจารย์บอลหลบขุนด้วยครับ เพื่อไม่ให้ติดตารุก อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่จอสองเตรียมขึ้นมาที่ตาฉอชิงสี่ครับ อาจารย์บอลถอยโคนมาป้องกัน ผูกเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาฉอชิงสี่ อาจารย์บอลวางแผนจะซ้อนเรือครับ อาจารย์นกกระจิบเตรียมซ้อนเรือด้วยครับ อาจารย์บอลซ้อนเรือ อาจารย์นกกระจิบก็ซ้อนเรือด้วยครับ อาจารย์บอลถอยม้ามาที่ฉอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบหมุนโคนลงไปจอสองเตรียมขึ้นมาใช้งานครับ อาจารย์บอลนำม้าที่งอเจ็ดขึ้นไปเกาะกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบ นำขุนมาผูกครับ อาจารย์บอลนำม้าอีกตัวขึ้นไปจะกินเบี้ยครับผม อาจารย์นกกระจิบรู้ทันนะครับนำโคนมาผูก อาจารย์บอลถอยม้ากลับมาใหม่ครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจบุกอาจารย์บอลด้วยการนำม้าที่ยอสี่นะครับมาที่ตาชอหก อาจารย์บอลจึงตัดสินใจนำโคนขึ้นยอหกครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบท่านนำโคนนะครับเส้นเข้ามาแลกกับเบี้ย เพื่อบุกเข้าทำอาจารย์บอลนะครับ ต้องการนำโคนตัวนี้เข้ามากินเบี้ยนะครับ อาจารย์บอลตัดสินใจกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน อาจารย์บอลโยกม้าไปจับกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบตอบโต้ด้วยการนำม้ามาที่งอห้าเกาะกินเบี้ยเกาะกินโคน จังหวะนี้อาจารย์บอลตัดสินใจนำม้ากินเบี้ยผูกโคนครับ อาจารย์นกกระจิบสอกกลับด้วยการนำโคนมาไล่กินม้า ทำให้อาจารย์บอลตัดสินใจนำม้านะครับมากินแลก อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับกินม้าบุกเข้ามา อาจารย์บอลสอกกลับด้วยการนำม้าไปคล่อมเรือคล่อมโคน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกเรือออกไปหนึ่งลำครับ อาจารย์บอลใช้เรือกิน อาจารย์นกกระจิบสวนกลับด้วยการนำโคนนะครับมาไล่กินเรือ จังหวะนี้บังคับให้อาจารย์บอลต้องถอยม้ามากินตัดโคนครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินหงาย อาจารย์บอลนำโคนขึ้น จะกินเบี้ยหงายครับ บังคับอาจารย์นกกระจิบนำม้ามาผูกเบี้ยหงาย จังหวะนี้อาจารย์บอลตัดสินใจถอยโคนมากินแลกกับเบี้ยหงาย ตรงนี้ถ้าอาจารย์นกกระจิบ นำม้านะครับเข้ามากินโคนจะถูกขุนนะครับเข้าไป อาจารย์นกกระจิบจึงตัดสินใจนำเรือนะครับเข้ามากินแลก อาจารย์บอลตัดสินใจกินแลกเรือ อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามากิน เข้าสู่ช่วงปลายกระดานนะครับ อาจารย์บอล นำขุนไปไล่กินม้า อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยกลับ อาจารย์บอลนำคนขึ้นไปงอหก ตัวหมากเท่ากันต่างกันตรงสักหมากนะครับเป็นม้าสู้โคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยยอสามมายอสี่ อาจารย์บอลปูเบี้ยชอหกไปชอห้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่งอสาม อาจารย์บอลนำขุนขึ้นชอชิงหก อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่จอสาม อาจารย์บอลนำขุนลงมาชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอชิงสาม อาจารย์บอลนำขุนขึ้นชอชิงหก อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาใหม่ครับจอสาม อาจารย์บอลนำขุนมาที่ชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบยกม้ามาที่งอสาม อาจารย์บอลนำขุนขึ้นจอหก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาที่ตาชอชิงสี่ จังหวะนี้อาจารย์บอลนะครับตัดสินใจเส้นโคนแลกเบี้ย เป็นแต้มที่สวยงามนะครับเพื่อต้องการหาเสมออาจารย์นกกระจิบนะครับผม ในเกมอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินโคนนะครับ ถ้า ไม่กินโคนนะครับเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับ ถ้าไม่กินโคนจะเดินอย่างไร ม้ามาตานี้นะครับ ผูกเบี้ย ถ้าโคนกินแรกม้ามากินขุนไปม้ามากิน เบี้ยตัวนี้รุกนะครับ จะมีโอกาสชนะนะครับผม จังหวะนี้ถ้าโคนขึ้นไปตรงๆไล่ม้านะครับ กลับม้ามาทางนี้ ถ้าโคนไปจับกินเบี้ย ม้ามาผูก โคนบุกเข้าไป เตรียมมากินเบี้ยริม เข็นเบี้ยมาหงาย โคนมา หงาย โคนกิน ม้ามา โคนไปจับ ม้าไปผูก แบบนี้ก็คืออาจารย์บอลก็มีสิทธิ์เสมอนะครับผม ดังนั้นคิดว่า ตัดสินใจกินโคนดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมจริงกันนะครับ อาจารย์บอลนะครับนำโคนขึ้นไปงอห้า แต้มนี้คือดีมากนะครับผม เพราะต้องการที่จะนำขุนเข้าไปแล้วก็เข็นเบี้ยไปหงายนะครับ เพื่อตัดเข้าสู่รูปเสมอปลายกระดานนะครับผม อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินโคนรุกครับ อาจารย์บอลใช้ขุนเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่จอห้า อาจารย์บอลเข็นเบี้ยขึ้นไปคอสี่ อาจารย์นกกระจิบยกม้ามาที่งอเจ็ด อาจารย์บอลหงายเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบกินรุก อาจารย์บอลติดกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก อาจารย์บอลไปที่ขอไข่สี่เกาะกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินเบี้ยที่ชอชิงห้า อาจารย์บอลกินเบี้ยริมครับ อาจารย์นกกระจิบหงาย อาจารย์บอลนำขุนมาที่ขอไข่ห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่จอหก อาจารย์บอลเข็นเบี้ยขึ้นไปกอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่งอห้า อาจารย์บอลหงายเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่คอเจ็ด อาจารย์บอลดึงเบี้ย หงายที่กอสามมาที่ขอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมางอหก อาจารย์บอลเดินเบี้ยหงายงอสอง อาจารย์นกกระจิบยกม้ามาจอห้า อาจารย์บอลนำเบี้ยหงายมาที่คอสาม อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาคอสี่ อาจารย์บอลเดินเบี้ยหงายกอห้า อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาที่คอเจ็ด อาจารย์บอลนำเบี้ยหงายไปที่ขอไข่สี่ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก อาจารย์บอลหลบขุนไปที่กอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่คอสี่ อาจารย์บอลเดินขุนกอสาม อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ชอชิงเจ็ด อาจารย์บอลนำขุนไปที่ขอไข่สอง ซึ่งในเกมจริงนะครับอาจารย์บอลเหลือเวลาประมาณสามนาทีนะครับอาจารย์นกกระจิบเหลือเวลาประมาณแปดนาที อาจารย์บอลได้ ยกมือเรียกกรรมการนะครับชี้แจงว่า ตำแหน่งหมากไม่เปลี่ยนแปลงนะครับต้องการที่จะนับสักกระดานนะครับในกรณีพิเศษนะครับ ถ้าท่านอาจารย์นกกระจิบไม่ยอมเข็นเบี้ยริมมาหงายนะครับผม กรรมการ จึงเข้ามานะครับ ให้เดินอีกสัก ห้าถึงหก ตาถ้าตำแหน่งไม่เปลี่ยนแปลง ให้เริ่มนับสักกระดานได้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำมาไปที่จอห้า อาจารย์บอลเดินขุนคอสอง อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปที่ชอชิงสาม อาจารย์บอลเดินขุนขอไข่สอง อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยขึ้นมายอห้า อาจารย์บอลนำขุนไปที่คอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมางอหก อาจารย์บอลนำขุนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาจอห้า อาจารย์บอลเดินขุนขอไข่สอง อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหงายเบี้ยครับผมอาจารย์บอลเริ่มนับสักกระดานนะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่งนะครับ อาจารย์บอลเดินขุน มาคอสองครับนับหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมช่วยนับด้วยนะครับผม อาจารย์นกกระจิบดึงแม่หงายไป อาจารย์บอลเดินขุนขอไข่สอง เบี้ยหงายไปครับ อาจารย์บอลเดินขุนคอสอง อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายไปจอสาม อาจารย์บอลเดินขุนขอไข่สอง อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปที่จอหนึ่ง อาจารย์บอลเดินขุนกอสองอาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่งอสาม อาจารย์บอลเดินขุนกอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมางอหก อาจารย์บอลเดินขุนกอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่คอเจ็ด อาจารย์บอลเดินขุนกอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่ชอชิงสี่ อาจารย์บอลเดินขุนกอหก อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาจอห้า อาจารย์บอลเดินขุนขอไข่เจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่งอหก อาจารย์บอลนำขุนไปที่กอหก อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปที่คอหนึ่ง อาจารย์บอลนำขุนไปกอห้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก อาจารย์บอลนำขุนขึ้นไป กอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่ขอไข่หก อาจารย์บอลนำขุนไปที่กอสาม อาจารย์นกกระจิบยกม้าไปที่คอหนึ่ง อาจารย์บอลนำขุนมากอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามางอสาม อาจารย์บอลเดินขุนกอสาม อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่จอหนึ่ง อาจารย์บอลนำขุนไปที่ขอไข่สอง อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายไปจอห้า อาจารย์บอลนำขุนมากอสาม อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่งอสาม อาจารย์บอลเดินขุนกอสี่ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจ นำเบี้ยหงายไปแลก อาจารย์บอลตัดสินใจกินแลก อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยที่ขอไข่สี่ อาจารย์บอลตัดสินใจลอยเบี้ยหงายมาคร่อมม้าคร่อมเบี้ยหงายครับ ซึ่งในเกมท่านอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ขุนกิน เกมออกเสมอนะครับ ท่านผู้ชมจึงมีความสงสัยนะครับว่า ถ้าใช้เบี้ยหงายไปกินจะชนะหรือไม่ ครูพงษ์ลองมาถอดด้วยตนเองนะครับ ผลคือถ้าหนีดีๆก็ยังเสมอนะครับผม ครูพงษ์จะสาธิตการใช้เบี้ยหงายกินให้ดูก่อนนะครับ เบี้ยหงายกิน ซึ่งสีแดงนะครับ เขาจะนำขุนมาตานี้ครับผม ถือว่าเป็นความโชคดีของอาจารย์บอลนะครับ ที่ขุน ไม่ได้อยู่ตานี้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่อยู่ตากอสี่ ถ้าอยู่ตานี้ มีสิทธิ์แพ้นะครับ เพราะขุนต้องเดินไป แล้วถูกเบี้ยหงายล็อก แบบนี้คือแพ้นะครับ แต่ที่โชคดีคืออาจารย์บอลมีขุนอยู่กอสี่ แล้วจังหวะต่อมาเดินขุนมากอห้า ทำให้เบี้ยหงายมาตานี้ไม่ได้นะครับผม ทีนี้ท่านผู้ชม อาจจะสงสัยว่าลองแก้ทีขุน ลองดูนะครับ มาตานี้ครับ ยังออกเส้นนี้ไม่ได้นะครับ อาจารย์บอลก็จะต้องเดินขุนให้เป็นทีด้วยนะครับ ตานี้ครับ แล้วค่อยมาตาเดิมครับผม ซึ่งจะเสมอนะครับ คนหนีจะต้องหนีให้เป็นด้วยนะครับ จึงจะรอด ถ้าหนีผิดคือแพ้นะครับผม ลอง วิธีนี้ดูครับ ตานี้เท่านั้นนะครับผม ถ้าตานี้คือแพ้นะครับ ดีที่สุดต้องตานี้ครับ จะเห็นว่าบีบ ไล่ให้ชนะไม่ได้นะครับผม เรามาดูเกมจริงกันต่อนะครับ ในเกมจริงท่านอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ขุนกินเบี้ยงหงายครับ อาจารย์บอลนำขุนไปที่ขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามางอห้าอาจารย์บอลนำขุนไปที่คอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่งอสี่ อาจารย์บอลนำขุนมางอสอง อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ชอชิงสี่อาจารย์บอลนำขุนลงไปที่จอหนึ่ง ทุกท่านศึกษาวิธีการหนีไว้จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่จอสามอาจารย์บอลนำขุนไปที่ชอชิงหนึ่ง ตอนนี้เวลาของอาจารย์บอลเหลือหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับอาจารย์นกกระจิบเหลือหกนาทีนะครับผม เบี้ยหงายไปครับ ขุนมาชอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอชิงสามอาจารย์บอลนำขุนออกยอสอง เบี้ยหงายไปงอสี่ครับ มุมนี้เป็นมุมที่เบี้ยหงายไม่ตรงมุมนะครับดังนั้นการหนีให้เสมอต้องหนีขุนอยู่มุมนี้นะครับอาจารย์บอลจึงหลบขุนเข้ามุม เบี้ยหงายไปครับ ขุนขึ้น เบี้ยหงายไปครับ ขุนลงไปครับเบี้ยหงายมา หมาไปงอสามครับ หมารุก อาจารย์นกกระจิบลองรุกอีกครั้งหนึ่งครับ อาจารย์บอลก็ยังไม่หนีออกนะครับผม ดีที่สุดก็อยู่ในมุมนะครับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาชอชิงสี่ อาจารย์บอลนำขุนมาที่ชอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ารุกจอสอง อาจารย์บอลหนีเข้ามุมเหมือนเดิม เบี้ยหงายกลับมาครับ ขุนขึ้น เบี้ยหงายไปรุก ขุนลงไป อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่า รูปเกมเข้าสู่รูปเสมอแล้วนะครับไม่สามารถที่จะ ไล่เพื่อชนะได้ จึงตัดสินใจยอมเสมอกับอาจารย์บอลนะครับผม